สดอีหลีพี่นะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นน้ำบ่าวไมค์นะครับเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาพอกันอีกแล้วกับบ่าวไมค์อินดี้อีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมามื้อนี้พามาส้มทงหน้า อุ้ยจะเป็นงามหายครับผม <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้สิมีมือกล่องมาถ่ายให้ด้วยครับเด้อมื้อนี้เป็นน้องสาวนะครับผมน้องไม้ทองสวัสดีค่ะนะครับผมกับมากับนาไทยครับผมมื้อนี้
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
ครับไป ดำเนินรายการเลยครับผมไปน้ำกันครับ
ไป ไปเก็บหมักมังกร
มาครับมาครับ เอามาเคาะมันเดี๋ยว โอ
อืม้
ย มีตางามๆครับผม ไหนไหนส้นก็ไปเบิ้งส้นก็ไปเบิ้งพาเพิ่นมาเบิ้งโอ้ยตอนสอนครับ หลังแต่ดอกต้นใหญ่ๆ
น้อยจะหน่อย
มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม ผมไปเบิ่งอีกหม่องหนึงครับ เบ้ากับเปีย เมื่อที่ม่วนน่ะได้นี่ครับ เก็บบักเกีย ยาน้องบักเกียบ่แม่นบักยาน้องได้เนาะบักยาน้องอีกอันหนึงได้แล้วนะให้
อืมหมักยาย่าเจ้าชู้
อยากจะรู้สัก นี่ครับผม อุ้ย ตอนสอนให้ แก้วมังกรนะไทยนะครับ ปลูกไว้ว่ามันตะเหิงหรือว่าตะตะ
โอ้ยเก็บหลายปีแล้ว
โอ้ตะไรตะไลครับผม
เก็บหลายปีแล้ว
แต่สมัยตั้งแต่นอนหน้าผมครับ นะครับมาครับผมวันนี้บ่าวใหม่สิพามาเก็บผักมังกรครับผมแก้วมังกรนะไทยมาเบิ่งกันครับ อุ้ยตะหน่วยตอนซ่อนครับผม ครับ เอ้ยสดอีหลีพี่ละ นี่ครับผม มาครับสิพามาปาดเบิ่งนะครับผม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เทเดมเทเดมเทเดม นี่ครับอุ้ย งามหายครับผม เห็นมาเนาะตากล่องเห็นมาเนาะ สวยๆเลย นี่ครับโอ้โอ้โอ้ ครับอุ้ย ไม่สวยๆเลยครับ ครับผมพอนะ นี่ครับ มาเด้อสิพามาซีมมานี่ ซีมข้ากก ว่างานเม่มเต็มซีมไหมครับผม อืม หวานครับผม หวานสุดยอดเลย โอเค <laughs> เก็บได้เบิดแล้วนะให้
เก็บเลย
อันสงสัยว่าเขาจะไปเก็บยังไงตัวถึง
หาใส่แม่เหม็น
<laughs> ต่อยเอาเหรอ ปาด แต้มที่หนึ่ง ครับมาเบิ่งไกลๆเลยครับ
โอ้ย
เอ้ยสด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 จากต้นครับผม บู๊ยุ่งยุ่งยุ่ง นะ สวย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 อันนี้ขั้นบอซุกไปได้เอาไปบ่มเนาะ นี่ครับ สวยงามๆเลย
ก็น่าจะเอายังไง
อุ้ย
เราไปหาไม้มาต่อย
ครับลงกับตาเขาเจ้ากัน มนครับผมอันนี้
เขาจะเอาอะไร
ก็หูสะกวงซะเนาะ นี่ครับ อันนี้ว่าหันปันไดเอาเมื่อบ่มอีกนะครับผม แล้วเมื่อบ่มเมื่อบ่ม จังไดดอกบัดนี้ตัวนี้ ผู้ขึ้นได้ก็พอได้มาเนาะผู้เขาจอยๆ
เออเออเออก็
เออเอาตัวหุ่นก่อนหมอ
เอาตัวคุณแล้วกัน
ไปครับ มาครับมาครับ ตอนตอนซ่อนให้กันครับผม นี่ครับมาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งมองเพิ่นลี่ มาแก้วมังกรคือออกลูกเป็นเขียดแต่บัดนี้ เขียดขายาวครับผม <laughs> ไปแล้ว โอ้หน่วยนี่คือตอนซ่อนครับบัดนี้ ขนาดใหญ่เลยครับ ตัวน่ะ เพิ่นว่าใครไว้ในป่าไปเด้ อี ปั๊บโอ้ยมวนมวน อืม ครับ โอ้หลุดมือท่านลงไป ครับ ฉลากกระตาโอ้ย โอ้ยเสื่องกระตาอย่าควงไปเลย นะ
อืม
ตอนสอนหาบไม่ได้บ่ละบัดนี้
กระสอบมา
ไม่คือออกหมดแล้วนี่ เอ้า <laughs> ฉีกพร้อมนะ
อืม มันมันเปียกเลย
อุ้ย เอียกเลยตัวนี้สงสัยจะได้พาก่อนนะครับ ควรนั่นอันนี้
เนื้อทุกก่อนเลย
ครับอยู่ในป่าที่นี่ เถอะ มาหมุนเข้า พามาหมุนนะครับวันนี้ โอ้โอ้ยุ่ง ยุ่งหลายหลายครับผม
นี่กูก็มีแล้วนะ
หึ
ดูไอ้กูของหนาว
เอาอยู่ก็มี
อืม
เดี๋ยวเราจังเวียนไปทั้งหมดครับ หรือมันไปทางไหนวะ
ทางไหนก็มา
นี่ไงนะ
ลงมาละ ลงมาละ
โอ้ยกงนะ
อย่างบุ๋มชิ้นเลือดตรงมา
บักหน้าวันใหญ่ครับผม
เพื่ออาไปกิน สีเหลืองความสุขค่ะ ไม่ลงไปหรอกเนาะลงไป
เป็นสีขาวมันมาตัวนี้
ขาวหรือแดงขาว
เพราะว่ามัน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 เกล็ดเกล็ดมันหน่อยนะครับผม
อืมมันขาวหน่อยนะ
ให้สังเกตเบิ่งเกล็ดตัวนี้มันสิเป็นสีแดงเกล็ดมันสีลายครับผมนี่ เกล็ดมังกรมันจะลายครับผมแต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็นสีขาวสีขาวเกล็ดมันจะหน่อยกว่ากันครับ
เบิ้งสิไปปิดมาเบิ้ง
นี่เนื้อมันสีแดงข้างในครับผม
โอ้ย
ขอตาเด้อไม่ไทย <laughs> ก็บูก็บักนาว
ปลูกหลายเลยมาตัด
โอ้ยโยงก่อยหอดของ บูเฮาบู บูไปเลย
ออกไปจังไงบอก
หืม ได้อีกเหรอ
อาน้ำหมกจับ ไปเอาไปผุดไปลงให้ได้อ่ะผุด
ปัจจิเมื่อไหร่จะเมื่อเอาสัน
ไป
แต่พูใหญ่ๆมาบูป่าประเดี๋ยวเป็นทางเลย
นี่คือหนู อันจะอี
บูป่าจะเป็นทาง
นี่ ไปไปถึงไปเก็บอีกเหรอ
อ้าวก็เช้าไหม ครับ สวย ครับผม <laughs> ดอกอัญชัน เก็บแก้วมังกรครับ กระแดน ไปห้าไปถาแล้วอยู่เดิน เดี๋ยวเพิ่นไปเอาอ่าแบบขาวหรือคำนาเพิ่นอ้อมไปเอาทั้งผลครับผมเรียบร้อยกับการมาเก็บแก้วมังกร สวนนาไทยนะครับผมหรือว่าเถียงนาไทย เพิ่นบ่ได้มาอยู่เฮิงแล้วเถียงกับ พวกกินบ่แล้วว่าซั่น <laughs> นี่ครับ บ่ได้มาทำความสะอาดเถิงนะครับ มาเก็บแต่แก้วมังกรมานี่ ผ้ามาบูโยงผ้าตากล่องมาบูโยงโยงตอดเบิดขาลายเบิดคือกันครับผม มาครับสิพามาเปิดเบิ่งวันนี้มาปาดเบิ่งโอ้ยเปิดว่าซั่น นี่มีสองแบบนะครับผม สังเกตเบิ่งดีๆนะครับเห็นบ่ครับ อันนี้มันสีเกล็ดหลายกว่านะครับผมมันสิเป็นสีแดงถ้าเกล็ดน้อยๆหรือว่าบางๆแบบนี้มันสิเป็นสีขาวนะครับหรือถ้าข้อมูลใดผิดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยได้หลายๆนะครับเด้อ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วล่ะมาครับสิพามาเปิดเบิ่งมาแกะเบิ่งปาดเบิ่งนะครับผม เริ่มแรก ปวบ ครับผม เดี๋ยวนี้ซูมมาเบิ่งไหมซูมมาเบิ่งเด้อ อ่า ฟ้าปื้ย แดงใจวาย ใช่ละ กระสอนเข้าไปใส่แล้วมันคือเป็นตะแหย่แต่ละปะนี้เสียบทรงนี่แหละ ครับ อืม
อืม
ปุ๊บ สวย นะครับผม นี่ก็เป็นถ้วยเงินถ้วยทองมาเลย ครับ ฟาบเข้าไปนะครับผม ปุ๊บ กระเด็น ครับ อันนี้สีแดงครับมาลองสีขาวครับผม เบิ่งว่ามันจะเป็นสีขาวบ่นะครับ ข้อมูลผิดพลาดแนวใดขอโทษขออภัยนะครับผม สามสองหนึ่งว้าว ขาวสะอาดตาขาวสวยครับผม ครับ ปึ๊บ โอ้ติดสีแดงจังหน่อยนะครับ <laughs> สวยสวยสวย วับ ครับ สวยทั้งนั้นเลย ครับ นี่ครับผม มีแต่หน่วยสวยๆงามๆเลยครับ สีแดงแล้วก็สีขาวครับผม บางหันเขาก็ซีมไปแล้วสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาพามาซีมสีขาววันนี้ อุ้ย สีขาวกับหวานบ่แพ้กันครับ แซ่บอันนี้ไว้ให้น้องตากล้องนะครับเอาไว้ให้น้องไม้ซีมน้ำเหมือนอย่างนั้นมันมีอยู่หน่วยเดียว <laughs> เอาไว้ให้เจ้าของสวนน้ำครับ ครับวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการพามาเลาะทงมื้อนี้พามาเก็บแก้วมังกรนะครับผมมีแต่หน่วยงามๆแซ่บๆหวานๆกินข้ากกครับผม แบบก้มวิวเล็กๆหน่อยๆครับมื้อนี้ ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมที่เขามาแวะเยี่ยมแวะยามบ่าวไมค์ขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ เจ้าของสถานที่นะครับผมนาไทยหน้าของบ่าวไมค์เองนะครับแล้วก็น้องไม้เนาะเพิ่นถ่ายรูปให้มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวไมค์ก็ขอฝากไว้เท่านี้ ผู้ใดเขามาเบิ่งรับเบิ่งรับชมแล้วก็อยู่ดีไม่แห้งสุขสบายดีสุขทุกคนนะครับผมขอบคุณที่เขามารับเบิ่งรับชม อยู่ดีไม่แห้งสุขีมันเบิร์ดทุกคนทุกคนนะครับไปมื้อนี้ขอฝากไว้เท่านี้อยู่ดีไม่แห้งครับขอบคุณครับ ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นน้ำบ่าวไมค์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีไม่แห้งครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเดินทางกลับก่อน เบิ่งฝ่า
ฝนสิตกล่ะ
ฝนสิตกห่ำแล้วครับผมไป วันนี้บ่าวไมค์แล้วก็น้องไม้แล้วก็น้าไทยนะครับผมขอฝากไว้เท่านี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณที่ให้การติดตามสนับสนุนบ่าวไมค์แล้วก็ครอบครัวบ่าวไมค์นะครับขอบคุณหลายๆครับ ตาห้าไหม
ยุงกัดคันเหลือเกิน
ยังว่าหันปั่นดาราใหม่อยู่
ไป
สิพาเฮ็ดช่องใหม่ไหม บิวตี้บล็อกเกอร์เนาะ ซื้อช่องไว้จังไดล่ะ
กลับบ้านฝนจะตกแล้ว
หาช่องบ่ทันได้ครับผม
สองฟ้าเลย
ไป หาบปะนี่ เดี๋ยวผมจะไปหาบซอยน้อง คือถ้าได้จะคล้องถือกล่องให้น้องหาบนี่ <laughs> มาครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ บ๊ายบาย